สวยดี
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
วิวดี
ผาเดียวดาย สี่ร้อยสี่สิบหก เมตรนะ เส้นทาง ไปกลับปะ ใช้เวลาเท่าไหร่มาดูดิ
ตอนนี้เวลาเก้าโมงยี่สิบสองนาที
อืม ไปทางกลับทางนี่
ใช่ไปทางหลักฐาน ขึ้นหลายรอบแล้ว
เออเดี๋ยวนี้ก็ทำดีบันได
มันทำตั้งนานแล้วปะ
เหรอ <laughs> แสดงว่าไม่ได้เดินนานแล้วดิ ตั้งแต่คนตกลงไป <laughs> ถ้าจะมาดูพระอาทิตย์นี่ต้องมา หกโมงเช้า
ไม่ทันตีห้า
ทันขึ้นช้า เฮ้ย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยเลย
แล้วบอกเดิน
เฮ้ยลืมเปิดนาฬิกาวะครับ ต้องเปิดนาฬิกาเออ
ไกลอ่ะ ไม่ได้ของมาแบบนี้ครับ
เขียนว่าอะไรวะ
บันไดไหม
มีแต่ป่า มองไปไหน
สู่
ก็มีแต่ป่า
ธรรมชาติ
แล้วบอกให้ศึกษาธรรมชาติไม่เห็นบอกเลยว่าตรง นี้คืออะไร
โอ้ยคือต้นอะไรใช่ไหม
อืม
มันต้นไม้ใหญ่ล้ม
ไม่ได้ศึกษาธรรมชาติเรามองแต่ทางเดิน ไม่งั้นเดี๋ยวจะตก
นี่มันใช้อะไรทำเนี่ย
หืม
ใช่ไม้ปะหรือว่าไม่ใช่
ไหน
ไม้ที่เหยียบ
ไม้ดิ
ไม้จริงอะเหรอ
อืม
ไม่แข็งจัง
แต่คานใช้เหล็ก
ไม่ทำจริงเลย
ลงสองร้อยขึ้นสองร้อยว่ะ ระบบนิเวศ บริเวณผาเดียวดายแห่งนี้ ท่านจะพบกับสังคมป่าสองประเภทคือป่าดงดิบเขาระดับต่ำและป่าพุ ป่าดงดิบเขาผาเดียวดายเป็นป่าที่เดี๋ยวค่อยอ่านเอาทีหลัง <laughs> ขี้เกียจอ่าน ผาเดียวดาย นี่ไงเจอแล้วต้นอะไรไม่รู้เนี่ย
ต้นอะไรต้น
เฟิร์นตีนตุ๊กแก อยู่ไหนอ่ะ
เฟิร์น
นี่
ไหน
นู่นไง
เออ
เห็นป่ะ นี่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 
มันเหี่ยวหมดแล้ว
นี่เฟิร์นตีนตุ๊กแก
มันเหี่ยวหมดแล้ว
หน้าแล้งก็ตาย แถวนี้ มีแต่เฟิร์น เออมีแต่เฟิร์นทั้งเลย เฟิร์นตีนตุ๊กแก ขาลงไม่ค่อยเหนื่อย ขาขึ้น
ขาขึ้นใช่ไหม เนี่ยมันแห้งหมดแล้วเนี่ย แดดร้อน
ใช้เวลาเดินไม่นาน
นี่เอามุมยี่สิบสองมาตอนมา
ตั้ง
ยี่สิบห้าละ
สี่นาทีเอง นี่ยังไม่ถึงหน้าผาใช่ไหม จะถ่ายไหมเนี่ย
ตรงนี้สวย
ไป ไปหน้าผาเลยดีกว่า หน้าผา
นู่นลงอีกชันเลย
อุ๊บ คราวนี้ต้องลงไปข้างล่าง นู่นหน้าผา
แล้วเราจะขึ้นยังไง
ก็มีทางบันไดเอ้พ่อว่ามันทำ ดีกว่าเก่านะ
มันก็แบบนี้แหละ
เหรอ
อืม ตอนที่เคยมานะ ก็เป็นอีกมุมนึงอะที่นั่งห้อยขาได้
อืม เริ่มชันเว้ย ปึ๊บ
ต้องลงแบบปูลงตะแคง ย้อนแสงไหมเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วครับผาเดียวดาย อย่าเข้าใกล้มันจะมีเส้นสีเหลืองๆอ่ะ อย่าไปเลย
ย้อนแสงไหม
เส้นเหลือง ย้อนแสงก็ถ่ายหน้าไม่ดำของพ่อ
ไม่เห็นวิวใช่ไหมอยากรู้ว่า
เห็นวิวก็เห็น
อยู่ฝั่ง
อึ๊บ ผาเดียวดายสามร้อยหกสิบองศาไม่ ไม่ถึงสามร้อยหกสิบองศานี่หว่า
แสงอยู่ฝั่งนู้น
โอ้นู่นตรงมุมนู่นนี่สวย
นี่มันย้อนมา มันมืดอะใช่ไหม ต้องถ่ายเข้ามาฝั่งนี้ปะ
อ้าวมันทำไมไม่ดับวะ นี่มันอัดเปล่าวะเนี่ย
อาจูนี่ไง
แล้วมันไม่ดับ <laughs>
เออ